ไม่รู้สึกเลยใช่ไหมไม่รู้สึกเลยมดกัดยังเจ็บกว่าอีก
สวัสดีครับมาพบกับใหญ่ Channel นะครับ ตอนนี้ก็ได้ฉีดชิโนฟาร์มแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับเข็มแรกนะครับ ตอนนี้ก็ แพทย์เปิดการให้มารออยู่ห้องนะครับ รอสังเกตอาการนะครับ ตอนนี้รอกันกันนักอยู่นะครับ ประมาณประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ รอดูอาการนะครับ ก็ บาดเจ็บนะครับก็ มันมีมันมีความรู้สึกอะไรครับ ฉีด ยาโควิด สิบเก้า นะครับ เปลี่ยนที่ยังไม่ได้ฉีดก็ตอนนี้ก็มีโอกาสก็ต้องจองนะครับเพื่อ ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับ ป้องกันโควิดครับ ช่วงนี้ ยังระบาดหนักอยู่นะครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้ ดูอาการ สิบห้านาทีเอ่อสิบห้านาทีหรือ สามสิบ สามสิบนาทีเสร็จแล้วนะแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ก็แพทย์ให้กลับบ้านแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ใหญ่ Channel ขอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับมาพบกับใหญ่ Channel นะครับ วันนี้ก็ได้ ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับ ของ ชิโนฟาร์มนะครับเข็มแรกนะครับ ก็ตอนนี้ก็ รออาการอยู่นะครับ ตอนนี้ รอดูอาการนะครับ ก็ ฉีดแล้วก็มา คือมันมีอาการอะไรนะครับ เพราะว่า ร่างกายผมก็ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับบ่มี โรคประจำตัวนะครับ ก็ที่แรกก็ได้ จอง โมเดอร์นานะครับ จองสองเข็มนะครับ ก็ จะได้ฉีดก็ประมาณเดือนมกราปลายเดือนนะครับ ก็เลยมันมันเมินล่ำครับ แล้วก็เลย จองตัวใหม่นะครับ จองไอชิโนฟาร์มนะครับ ก็ ก็เลยได้หมอนัดฉีดวันนี้นะครับ เข็มแรกนะครับ เข็มต่อไปกับเข็มที่สองนี่ก็เดือนเดือนเดือนหน้านะครับ วันที่เจ็ดตุลานะครับ ก็ ไปเปลี่ยนที่ ยังไม่ได้ฉีด ก็ ตอนนี้ก็ต้อง ฮือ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 จองได้นะครับ ตอนนี้ พอตีเป็น จองที่ไหนฮือจองก็ขอฮือ ฮือจองเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้โรค โควิด สิบเก้า ก็ระบาดนะครับ เชียงรายนี่ก็ ระบาดหนักอยู่นะครับ ก็ต่างจังหวัดนี่ก็ระบาดนะครับ ก็เปลี่ยนก็สามารถ จองครับดู เฟซเชียงรายนะครับก็จะมีเปิดให้จองนะครับ ก็ หลังรับการฉีดวัคซีน covid -19 นะครับ มีก็อยู่ประมาณ สี่ ข้อนะครับ ข้อแรกนะครับ พักรอดูอาการนะครับที่โรงพยาบาลหรือจุดที่ ฉีดวัคซีนนะครับ สิบห้า นาทีถึง สามสิบ นาทีนะครับ หากมีอาการผิดปกตินะครับ เช่น เวียนศีรษะนะครับ เคลื่อนเคลื่อนไส้อาเจียนนะครับ หรือมีอาการรุนแรงเช่น ชาครึ่งซีกนะครับ แขนขาอ่อนแรงนะครับ ปากเบี้ยวให้รีบแจ้งเจ้าที่ แล้วพบแพทย์ทันทีนะครับ สองนะครับ พยายามอย่าอย่าเกร็งแขนข้างที่ฉีดวัคซีนนะครับ หรือให้ แขนยกของหนักๆอย่างน้อยสองวันนะครับ ข้อสามนะครับ ถ้าถ้ามีไข้หรือปวดศีรษะนะครับ ถ้ามีไข้หรือปวดเมื่อยมากให้ ให้รับประทาน ยา พาราเซตามอลนะครับ ขนาด ห้าร้อย มิลลิกรัมได้ หนึ่ง เม็ด และรับประทานซ้ำได้โดยห่างกัน หก ชั่วโมงนะครับ ห้ามรับประทาน ยาพวก บูเซ่นนะครับ อาคอเซียนะครับ เซเซเลเปกนะครับ ข้อสี่นะครับ เมื่อพักรอดูอาการครบ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะครับ เจ้าหน้าที่จะ ทำการ วัดความ ความดันโลหิต อีกครั้ง ก่อนกลับนะครับ และ เมื่อถึงบ้านแล้ว ยังต้องสังเกตอาการของตัวท่านเองนะครับ โดยต่อโดยต่อ โดยต่ออีก สี่สิบแปด หรือ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ หากพบอาการผิดปกติ ที่รุนแรงเช่น ชาครึ่งซีกนะครับ แขนขาอ่อนแรงนะครับ ปากเบี้ยว ให้รีบไปพบแพทย์ทันทีนะครับ อันนี้ก็มีอยู่ สี่ ข้อนะครับ สี่ ข้อหลักๆนะครับ ที่แพทย์เป็น ระบุมานะครับ ถ้ามีอาการนี้ก็รีบไปหาหาแพทย์เลยนะครับ ก็ สำหรับผมนะครับ ก็ ฉีดแล้วก็มันก็รู้สึกว่าดีดีดีนะครับ ที่ว่า มันก็ป้องกันคนในครอบครัวด้วยนะครับ ถ้าเราฉีดนะครับ ก็อยากให้ เป็นเปลี่ยนนะครับ ได้ฉีดกันกู้คู่กู้คนนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ปกติจะมีนะครับ แบบว่าฮื้อฮื้อจองนะครับ ก็ฮื้อฮื้อพอนะครับว่า ฮื้อติดตามข่าวสารนะครับ การจอง ฉีดวัคซีน covid -19 นะครับ เพราะว่าตอนนี้โรคโควิด สิบเก้า ก็ระบาดทุกจังหวัดนะครับ เพราะจังหวัดเชียงรายนี่ก็ยังยังมีอยู่นะครับ ก็สำหรับวันนี้ยายชาแนลขอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ